5 อันดับพระชัยวัฒน์ชุดที่ 5 1. พระชัยวัฒน์หลวงพ่อยิ้ว วัดบางแขม จังหวัดนครปฐม ปี 2494 ราคาหลักหมื่นขึ้นไป 2. พระชัยวัฒน์หลวงพ่อสุด วัดหนองหวาย จังหวัดสุราษฎร์ธานี ปี 2485 ราคาหลักหมื่นขึ้นไป 3. พระชัยวัฒน์พ่อครูสอน วัดมักกะสัน กรุงเทพมหานคร ปี 2484 ราคาหลักหมื่นขึ้นไป 4. พระชัยวัฒน์จุติวัดกลางวรวิหาร จังหวัดสมุทรปราการ ปี 2483 ราคาหลักหมื่นขึ้นไป 5. พระชัยวัฒน์พระอาจารย์พา วัดระฆังโฆสิตาราม จังหวัดกรุงเทพมหานคร ปี 2460 ราคาหลักหมื่นขึ้นไป ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องพระเครื่องทั่วไทยด้วยนะครับขอบคุณครับ